ไข่เนื่องจากรังไข่เป็นตัวสร้างฮอร์โมนนะคะถุงน้ำรังไข่บางชนิดทำให้ประจำเดือนผิดปกติบางชนิดก็ไม่ได้มีผลต่อการมีประจำเดือนถ้าอย่างคนไข้สนใจอาจจะต้องอาศัยการตรวจจริงๆหลักๆเลยเนี่ยภาพอัลตราซาวด์จะบอกได้ค่อนข้างมากเลยค่ะแล้วก็การเจาะเลือดตรวจนะคะก็บอกได้คนไข้จะได้ไม่ต้องกังวล มะเร็งรังไข่หรือถุงน้ำรังไข่เองจริงๆอ่ะเป็นโรคที่วินิจฉัยค่อนข้างยากค่ะเพราะอย่างที่พี่บอกไปแล้วก็คือว่าเนื่องจากว่าในอุ้งเชิงกรานของคนเราอ่ะมันเป็นช่องโล่งๆเนาะเราก็จะมีมดลูกอยู่มีรังไข่อยู่กระจุกนึงข้างล่างแล้วก็จะเป็นช่องโล่งเลยเป็นที่อยู่ของลำไส้เนาะไส้ติ่งอะไรพวกนี้พอสมมติว่าเวลาที่มีอะไรโตมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเช่นคนตัวใหญ่ๆเนี่ยบางทีก้อน สองสาม เซนมันอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีอาการงั้นในการที่น้องจะบอกว่าเอ๊ะทำยังไงจะบอกว่าแล้วนี่ฉันมีเรื่องของถุงน้ำรังไข่นะจริงๆการที่จะง่ายที่สุดคือการตรวจอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นการตรวจภายในการตรวจภายในบางทีคนตัวโตๆก็ตรวจยากนิดนึงคนหน้าท้องหนาก็ตรวจยากนิดนึงการอัลตราซาวด์จะเป็นตัวช่วยอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ว่ามีถุงน้ำไหมเพราะฉะนั้นถ้าทางแนะนำจริงๆก็คือถ้าน้องอยากจะรู้ตั้งแต่ต้นๆนะคะแนะนำให้มีการตรวจสุขภาพประจำปีมีอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนล่างเนี่ยค่ะจะมีประโยชน์กับน้องมากที่สุดละค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดของของตัวถุงน้ำรังไข่แต่ถ้าถุงน้ำรังไข่บางชนิดก็รักษาได้ด้วยฮอร์โมนตรงนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะอย่างเช่น พี ซี โอ เอส เนี่ยจริงๆมีหลายอาการมากจาก พี ซี โอ เอส แต่ว่าพวกนั้นสามารถรักษาได้ด้วยฮอร์โมนแล้วก็การรักษาตามอาการแต่ถ้าเป็นถุงน้ำชนิดอื่นๆนะคะก็ต้องดูถ้าเป็นถุงน้ำบางชนิดเนี่ยส่วนใหญ่เลยอาจจะต้องผ่าตัดนะคะเอาก้อนออกมาเพื่อจะดูผลชิ้นเนื้อว่าเป็นอะไรค่ะแต่คนอายุน้อยๆไม่ค่อยมีปัญหาค่ะโอกาสเป็นมะเร็งไม่ได้สูงมาก จริงๆเราก็เริ่มมาจากประวัติแหละมีประวัติเคยเป็นถุงน้ำรังไข่ไหมมีในเรื่องของมีพันธุกรรมที่เป็นมะเร็งไหมอันนี้อาจจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งบางคนที่รู้สึกวิท้องแข็งๆไม่แน่ใจก็มาตรวจได้ถุงน้ำที่เมื่อเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยเจอการตรวจร่างกายการตรวจอัลตราซาวด์การเจาะเลือดก็จะเป็นตัวบอกได้ในในความเป็นจริงถ้าเป็นถุงน้ำรังไข่เองเมื่อน้องมาตรวจสุขภาพอย่างเช่นเมื่อมีสัมพันธ์ก็ตรวจได้เลยค่ะไม่ไม่ต้องรอหรือสงสัยนะสงสัยอย่างเช่นคลำได้ก้อนจะมีก้อนไหมอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พี่เจอคนไข้อายุน้อยๆมักจะมากลัวว่าจะเป็นมะเร็งแต่ส่วนใหญ่เกิดน้อยจริงๆถามว่าเกิดได้ไหมเกิดได้ค่ะแต่น้อยส่วนใหญ่ที่เจอคนไข้ก็จะมาได้ก้อนโตที่ท้องแหละอันนั้นค่ะ ปัจจุบันน่ะเทคโนโลยีเราเร็วมากแล้วน้องๆก็มาตรวจสุขภาพมันเร็วบางทีเพิ่งเรียนจบอายุสิบสองปีหรืออายุสิบแปดปีมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วตรวจอัลตราซาวด์ต่ออะไรพวกเนี้ยเราจะเจอได้เร็วเจอตั้งแต่สองเซนสามเซนสี่เซนนะคะถุงน้ำรังไข่โดยทั่วไปอ่ะถ้าเป็นถุงน้ำเนี่ยมันจะมีออกเป็นทั้งถุงที่มีน้ำข้างใน นะคะถ้าเป็นเนื้อตันเราจะเป็นเหมือนเนื้องอกรังไข่เนาะที่ถุงน้ำรังไข่เองพวกนี้ความเสี่ยงที่เราจะเจอได้บ่อยๆก็คือการรั่วหรือแตกคือรั่วก็ออกทีละนิดปวดอาการนิดๆหน่อยๆแล้วหายไปได้เองก็มีการแตกก็คือแตกแล้วมีภาวะฉุกเฉินเช่นคลื่นไส้อาเจียนอย่างเงี้ยค่ะปวดท้องอย่างรุนแรงนอนราบไม่ได้หรือการบิดขั้วเช่นปวดท้องอย่างรุนแรงเหมือนกันทนไม่ได้เนาะแล้วก็พวกนี้ส่วนใหญ่พอถ้าบิดขั้วแล้วไม่ได้รับการรักษาคนไข้อาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อตามมาสองสามวันหลังจากปวดก็จะมีไข้ขึ้นหายปวดเพราะว่าขั้วไข่โดนรัดแล้วก็ทำให้ขั้วไข่มันอาจจะเป็นเนื้อตายแล้วก็ไม่ปวดละแต่มีไข้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะงั้นสรุปได้คือถ้าเป็นถุงน้ำรังไข่เองเนาะนอกเหนือจากสิ่งที่เรากลัวเป็นมะเร็งและภาวะแทรกซ้อนจากการมีถุงน้ำส่วนใหญ่ที่จะเกิดที่ประมาณ ห้าถึงแปด เซนขึ้นไปก็คือเรื่องของการแตกรั่วเนาะเรื่องของการบิดขั้วเรื่องของการติดเชื้อค่ะ